พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพมจ.ที่จังหวัดสมุทรปราการ จะมีบทบาทในการส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในพื้นที่ให้ดีขึ้นได้อย่างไรบ้าง ไปชมกันครับ การสร้างโอกาส สร้างงาน สร้างอาชีพให้แก่คนพิการ ถือเป็นเป้าหมายสำคัญอีกอย่างหนึ่ง ในนโยบายเรือธงของกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ที่มุ่งเน้นการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของคนพิการทุกประเภท ให้สามารถดำรงชีวิต และทำงานตามความเหมาะสมของสภาพร่างกาย ได้อย่างเต็มตามศักยภาพ เพื่อให้คนพิการได้มีโอกาสในการพัฒนาตนเอง และเกิดความภาคภูมิใจ ในโอกาสที่ได้รับจากการส่งเสริมอาชีพ และพัฒนาศักยภาพคนพิการได้อย่างเต็มความสามารถครับ
ก็ด้วยกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ โดยท่านวราวุฒิศิลปะอาชา มีนโยบายในการส่งเสริมนะคะ ให้คนพิการมีอาชีพ แล้วก็มีงานทำรวมถึงมีรายได้นะคะ โดยเน้นให้มีการฝึกอาชีพนะคะ แล้วก็เน้นให้มีงานทำอยู่ในพื้นที่ค่ะ ทั้งนี้นะคะในจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เราก็จะมีคนพิการเนี่ยประมาณ สามหมื่น คนค่ะ และมีคนพิการในวัยแรงงานนะคะ เป็นจำนวนประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคนนะคะ ดังนี้เนี่ยค่ะจะเห็นได้ว่าในจังหวัดเราอะค่ะ ก็เน้นให้คนพิการนะคะ ได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทั้งด้านร่างกายแล้วก็ทางจิตใจนะคะ เพื่อให้คนพิการนะคะ สามารถที่จะไปประกอบอาชีพค่ะ เลี้ยงดูตนเองแล้วก็ครอบครัวได้ รวมถึงมีคุณภาพชีวิตที่ดี และเน้นให้สามารถที่จะเข้าร่วมในกิจกรรมกลุ่มนะคะ ในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แล้วก็ได้มีพลังร่วมกันค่ะ โดยให้คนพิการค่ะ ไม่ได้เป็นภาระของสังคมนะคะ แล้วก็ร่วมกันขับเคลื่อนสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยเหตุที่จังหวัดเราค่ะเป็นเมืองอุตสาหกรรมค่ะ จึงทำให้มีสถานประกอบการเป็นจำนวนมากนะคะทำให้มีการจ้างงานคนพิการ มีการประกอบอาชีพที่หลากหลาย คนพิการในจังหวัดเรานะคะ รวมถึงจังหวัดอื่นๆนะคะ ก็ได้มีการเดินทางนะคะ มาประกอบอาชีพนะคะ ที่จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีการทำงานนะคะในมาตรา สามสิบสาม ก็คือการจ้างงานในสถานประกอบการ แล้วก็รวมถึงนะคะมาตรา สามสิบห้า นะคะ อาทิในเรื่องของการให้สัมปทาน การให้สถานที่จำหน่ายสินค้าค่ะ แล้วก็รวมถึงนะคะการจ้างเหมาช่วง และนอกจากนี้แล้วเราก็ยังเน้นในเรื่องของการให้คนพิการนะคะ แล้วก็ผู้ดูแลคนพิการค่ะ สามารถกู้ยืมเงินจากกองทุนส่งเสริม และพัฒนาอาชีพคนพิการค่ะ ในการนำไปประกอบอาชีพอิสระ เพื่อให้สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คือขายของในโรงเรียนครับผมแล้วก็พัฒนาการมาเป็นขายของออนไลน์ ซึ่งแต่ก่อนก็คือขายจำพวกเครื่องสำอางของเล่นเด็ก แล้วก็ค่อยมาสร้างแบรนด์เป็นแบรนด์น้ำพริกกากหมูของตัวเองครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนมีสินค้าจำพวกน้ำหอม แล้วก็ได้เก็บเงินตรงนั้นมาสร้างเป็นธุรกิจส่วนตัวครับผม ความสำเร็จที่รู้สึกภาคภูมิใจที่สุดก็คือ ได้มีการใช้ชีวิตด้วยตัวเองได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นทำในสิ่งที่เราชอบได้ แล้วก็สามารถทำให้พ่อแม่เนี้ยวางใจได้แล้วว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะเขาไม่อยู่กับเรา เราจะสามารถอยู่ด้วยตัวของเราเองได้โดยที่เขาไว้วางใจว่าเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไป
เริ่มต้นก็ก็ไม่ทราบนะเพราะผมเป็นคนปกติจนมาพิการแล้วเริ่มเข้าในสถานสมาคมคือรู้จักกับคนพิการกลุ่มคนพิการมากขึ้นมากขึ้นก็เลยทำให้ทราบหน่วยงานต่างๆทราบถึงสิทธิ์ของความเป็นคนพิการจริงๆว่าเป็นยังไงผมก็เลยเออมองช่องทางว่าทางพมจ.เนี่ยมีมีทุนให้คนพิการกู้ยืมก็ลองทำเรื่องเข้าไปกู้ยืมซึ่งทางพมจ.ก็อนุมัติมาให้ผมได้เป็นต่อยอดมาซื้อสีซื้ออุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยแล้วจริงๆแล้วพอลงมือปั๊บเนี่ยด้วยความที่ว่าเราทำเป็นนะความคิดเราเราทำได้แต่มันทีนี้อยู่ที่การ control มือเท่านั้นเองพอเอาจริงๆเข้าก็เอ้ยมันก็ไปได้เว้ยกำลังใจมันมาเยอะนะผมก็เลยมุ่งมั่นตั้งใจ
จะเห็นได้ว่านะคะคนพิการนะคะก็จะเป็นส่วนสำคัญค่ะในการที่จะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเรานะคะให้สามารถที่จะอาจดำเนินต่อไปนะคะแล้วก็รวมถึงให้ทุกคนเนี่ยก็สามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะเมื่อทุกคนสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะคะสังคมก็จะขับเคลื่อนก้าวไปพร้อมๆกันค่ะโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังค่ะ
นี่แหละครับบทบาทภารกิจหน้าที่ของพมจ.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ที่จังหวัดสมุทรปราการในการส่งเสริมอาชีพสร้างงานสร้างรายได้ ส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้แก่ คนพิการในพื้นที่อย่างยั่งยืนครับ
Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas for everyone. In the place where dreams have begun, reach for the sun and rise to the sky.